พร้อมเลย
โอเคนะฮะ กลับมากันต่อเลยหลังจากไปหาแมปมาใหม่นะครับ
ก็นี่อยู่ในชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์ Aloha Intel อาร์ พี จี นะครับ ก็เห็นว่า
ใช่ครับ เป็นแนว
คุณกายได้คิวไปแล้วหนึ่งคน
อาร์พีจี
โอเค เย่
อ่า คุณกายอยู่คนละทีมกับผมนะครับ
ครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยคิดจะอยู่ทีมกากๆเลยนะ
นั่นรู้สึกว่าผมจะตายอีกแล้ว ไม่ได้เล่นนานเงี้ย
นะครับ
โป๊บโอ้ มีทางสว่างด้วย ใต้ดิน โอ้
โอ้โอ้โดนโดนยิงโดนยิงใครยิงกู
คุณกายอยู่อยู่ตรงไหนฮะ
โอ้แหลก
แหลกหรือกระตุก
เดินเดินอยู่มันแหลกครับเดินทะลุบล็อกนะครับ
เออแหลกแหลกแหลก
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ของไทยเนี่ยเราจะไม่แหลกแต่นี่คือมันเป็นเซิร์ฟนอกครับ
เอ๊ะ ช่างเป็นตัวอะไรที่ตายยากยิ่งนัก โอเค รีบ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 
ครับ
ว่าไง คิวได้คีนายละ
ก็แค่หนึ่งเองครับไม่เหมือนคุณครับแค่หนึ่งเหมือนกัน
ผมก็หนึ่งหนึ่งครับ เอ๊ะ
โอ้โห
เจ็บนี้อีกนานนะ
sniper ชื่อ sniper แค่ชื่อยังทำผมแสบเลย
ฮ่าฮ่าตอนนี้เราได้เวลาหากันแล้วนะครับ
ผมผมโดนให้ติดตามอยู่โอ้โหบุกฐานเหรอ
ฮะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
กำ
ทีมคุณกาย เย็ดเคดูหัวหน้ามาร์ค
ครับจะพูดตามจะพูดสับนะครับเดี๋ยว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 เราโดนโดนถล่มครับอย่าครับอย่า
เออเดี๋ยว
อย่า
มาสิ
อย่าไปหยิบไม่ใช้เลย
มาสิ มาสิ ตอนนี้ผมกำลังไล่ไล่คิวพวกมันอยู่นะครับ
ครับ
ฮ่าฮ่าเจ๋งเหรอ โอ้ เจ๋งจริง อะไรจริง พิสูจน์แล้ว โอ้โห
กินโปเต้คิดว่าเจ๋งเหรอ
ไอ้สัสผมกินเล ผมไม่กินโปเต้
<laughs>
สะใจฮะ เพียงแค่แค่คิวคุณกายได้
นะครับ
แล้วรอมันเอาคืนสิครับ
ก็ เกมนี้ก็จะมีนะฮะก็คือจะถ้าเกิดเจอต้นไม้เนี่ยสามารถเราตัดต้นไม้แล้วยิงเฮ้ยและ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 ตัดโคนเนี่ยมาจากนี่ได้นะ
ใช่ครับ มันจะถล่ม เดี๋ยวจะไปพิสูจน์ พิสูจน์ เอ้ย เราจะพิสูจน์ให้ดูกันนะฮะ
นะครับ
สำหรับ อ้าว ไม่มีกิ่งไม้ เอ้ย ไม่มี ไม่มีต้นไม้อีก โอ้
ซึ่งเสียงขุดบล็อกเกมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแอบแบลมาก
ปอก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 
นะครับ
ถ้าจะให้ดีต้องให้เห็นท่าขุดด้วยนะครับ
ครับ
โอ้ ร่วง อยากคิวคุณกายจัง
โอ้ จะสังเกตว่าคุณกายจะตายเป็นระยะระยะนะครับ
ตายเป็นระยะระยะอ้าว
ก็คือ ผมเนี่ยไม่เหมาะกับเกม เอฟ พี เอส เอาซะเลยนะ
โอ้ย เจ็บนี้อีกนาน
แต่ถ้าเกิดเป็นเกมออกแนวที่ต้องใช้โชคเนี่ยผมจะถนัดกว่ามันนะ
แน่นอน จังไรนะฮะ ทีม ทีม ทีมมึงอะกาย
ทำไมครับ
มันมานั่งหมอบอยู่ตรงที่เพิ่มเลือด ทีมกูอะ
ครับ แค่นี้ก็จังไรเหรอครับโอ้โหคุณนี่ไม่มีน้ำใจในการเล่นเกมเลยนะครับเนี่ย
เจ๋ง โอ้โห
แค่นี้ก็ไปด่าเขาว่าจังไร
โอ้ ขอโทษ กูผิด กูผิด ขอโทษครับ
ดีมากครับ
รอเจอกันอีกรอบก่อนเถอะ
น้ำใจเกมเมอร์ต้องกล้าหาญนะครับ
เออเหอะ อ้าว ทำไมทีม ทีมผมเหลือน้อยวะล่ะ
ครับไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมซีดนะครับ
โอ้ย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  โอ้ มีฐานลับด้วย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ครับ
ไม่เห็นคุณกายเลย โอ้
นะครับ ซึ่งแมปพวกนี้ผมก็ไม่เคยเล่นกันมาก่อนนะก็เลยไม่รู้ทางแมปนะ
ไม่รู้เลยแหละ เพิ่งเข้ามาปุ๊บก็โอเคเลย
ส่วนใหญ่แมปที่ผมเล่นจะเป็นออกแนวชิง
โอ้
unit บนเมฆมันมากกว่านะมันจะสนุก
ใช่ฮะ ก็ต่อบล็อก แล้วก็ตัดคนฐานของศัตรู
ได้หลอยเนี่ย
สนุก
ครับ
แต่ตอนนี้เราหากันไม่เจอก็เลยเล่นแบบนี้กันก่อน โอ้ย
ตามนี้ครับ เนี่ยแหละผมถึงบอกไงว่าเกมนี้มันชอบตัดอารมณ์นะ
<laughs> กำลังแก้อารมณ์เลย
แบบคนกำลังจะกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มเนี่ย
ปุ้ม เนี่ย สังเกตนะฮะ เสาร่วง ร่วงไปแล้ว
สังเกตได้ว่าเริ่มมานี่ไม่จะคุดพ่อคนแม่เล่นระเบิดกันเลยนะฮะ
ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
นะครับ
โอเคเดินเดิน เอ๊ะ คุณกายแน่จริงมาเจอกับผมทางซ้ายมา
ไม่ครับ ผมกากครับ ผมไม่แน่จริง ผมไม่ใช่ เอฟ พี เอส ครับ ผมไม่ใช่คอเอฟ
ครับ
พี เอส นะ
เอ้ย หายไปไหนกันหมดเนี่ยทีม ทีมแกเนี่ย
นะครับ
โอ้
อืม
ดูจำนวนคน โอ้ มันไม่ใช่เรื่องตลกแล้ว โอ้ ถึงกับสะดุ้ง
อะไร
ใครมาเฮดช็อตลอยหลังก็ไม่รู้ นิสัยของคุณกายก็คือ ชอบอ้อม
นะครับ
นะครับ ตอนนี้มันคงกำลังจะอ้อม อ้อมโลกอ้อมน้ำอยู่
ผมไม่ได้ถึงขนาดนั้น ผมเป็นประเภทเอ็ดเวลาชอบเล่นแบบรูปแบบไม่ให้ศัตรูแบบตั้งรับได้ทันนะ
แหม
ก็หลายรูปแบบอยู่
แบบ แบบ โอ้โห แน่จริงมาตรงกลางสิครับ
ไม่ครับ ผมจะไม่ยุผมจะไม่ไปตามคำชวนของนั่นจอมมาเอ็มนะครับ
โอ้ แรง
โอ้
ปาระเบิด ปาระเบิดโบ๊ะ
อืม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 
อ้าว ใครล่วง
จะเห็นได้ว่าผมกากมากนะเกมเนี้ย คุณเอ็มฆ่าได้กี่คิวแล้วครับ
ก็มันแหลกนะ แค่เก้าคิวเอง
เก้าโอ้โหเจ๋งนะ
เปรียบเทียบกับคนในทีมแกสิครับ
ครับ เกมเขาเน้น unit นะครับ
ใครเน้น
เกมนี้เขาเน้น unit อย่าลืมครับ
อ๋อ ใช่ แต่ตอนนี้คงยังไม่ห่วงยูนิตหรอก โอ้โห
นะครับ
หายไปกันหมดเลยเฮ้ย อ๋อ โอ้ ร่วงอีกแล้ว
นะครับ
โห คุณกาย คุณย้ายมาทีมนี้ก็ได้นะ
อืม
ไม่มีใครว่า
ทำไม อืม รู้สึกว่าแอปส่วนใหญ่ถ้าเกมใน เอฟ พี เอส เนี่ยทีมทีมบนบุกจะได้ได้คิวเยอะอยู่
อ้าว ก็บุกคอยตั้งหลักสิ
ไม่ใช่ไง
นี่เรามาเดินเล่น มาเดินเล่นให้เขาคิวกันเหรอ
อือฮึ
โอ้
อืม
อย่างเยอะ โอ้ โอเค จัดหนัก
เอ๊ะ
เอ๊ะ โอเคครับ จัดหนักเลยช่วงนี้ เขาบุกกันเยอะมาก
นะครับไอ้เคียนั่นก็เมฟเอาเมฟเอานะครับส่วนผมก็กากเอากากเอานะ
เมฟเอาเมฟเอาพองสิครับ
รู้สึกว่าจะโดนคนในทีมเนี่ยแย่งจนไม่ต้องเก็บแล้วล่ะนะ
อ่ะ นี่ นี่ต้นไม้นะ อ้าว ต้องออกไปดู โอ้โห
ครับ
บุกฐานเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห
ก็ผมเมฟไงครับ
ทีมคุณโหด
ทีมโหดกระโดดเจ็ดเปิดนะครับ
โอ้ no เอ้า เยอะจัด เยอะจัด เยอะจัดเหรอ โอเค จะออกไปไหนกันนักหนาเนี่ย
นะครับรู้สึกว่าพวก รู้สึกว่าผมนี่ กากขึ้นดี นะ เปลี่ยนทีมดีกว่า
เอาหน้า
นะครับเพราะว่า ผมเนี่ยโดนคนในทีมแย่งคิวหมดเลยนะ
มาอยู่ทีมนี้รับรองมัน
นะครับ
โดนบุกเนี่ยแหละมันมาก
นะครับ
เออ
ซึ่งตัวกับผมเองก็ นะ
เอ โอ้ โอ้ มันหลบ มันหลบ โอ้ มันหลบ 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 นี่ไงล่ะ
รีบ รีบไปไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย รีบไปหาพ่อเธอหรือรีบหาพ่อเหรอ
เย้ โอ
รีบเหรอ
้
รีบเหรอ
รีบสิ เนี่ย คุณกายเริ่ม เริ่มขึ้นแล้ว คุณกายเริ่มเอาจริงแล้วนะฮะ
เย่ ไม่ได้หรอกครับ อยู่ทีมเมื่อกี้ไม่ได้คิวใครเลยอ่ะ
มาเอาคืนสินะ
ไม่อยู่ฐานนะพ่อเหรอ เฮ้ย
โอ้ คุณกายเราขึ้น ขึ้น อย่าขึ้นนะ เดี๋ยวลงไม่ได้
มันได้แม่งสูงหุย
ใช่ สูงจนไม่กล้าลง
ไอ้เหี้ย เล่นกล ศพยังนอนดิ้นเนี่ยคิดดู
เออ ไปไหนกันหมดแล้ววะ โอ้ คันหู คันหู โอ้ โอ้
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เอา เอาสำลีมาปั่นทุย
นะครับ
คนเขาคันจริงแน่ๆเลย เออ
อันนี้ก็จะออกแนวและสาระหน่อยในเกมเนี้ยนะฮะ
ใช่ครับเล่นแก้เครียดได้นะฮะแต่บางคนเล่นเล่นแล้วก็เครียดเครียดหนักกว่าเดิมอีก
โอเค ครับก็เล่นเกมเนี่ยเราก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องชนะไปเสมอไปเป็นผู้ชนะนะ
ฮ่าฮานะฮะ
โอเคเราก็เออเล่นเกมเนี่ยเราเล่นเพื่อความสนุกนะไม่ได้เล่นเพื่อให้มันเครียดสมองโอเค
ใช่ครับ
หัดเล่นคนเกมผ่อนคลายมั้ง
แต่ก็เราเล่นเกมแล้วเจอเกียร์ล่ะ
ก็ต้องเครียดเป็นธรรมดานะ
ไล่หลอยเนี่ยฮะเป็นชีวิตจิตใจ
เกรียนไม่ว่าครับแต่แต่อย่าท้านอกจอครับผมไม่ชอบนะ
ใช่ฮะ
เกรียนมาก
ไม่ใช่ว่าไม่กล้าใช่ไหมฮะแต่ว่ามัน
ไม่ไม่กล้าแต่แต่พวกกูมาหาพวกกูได้ครับแต่อย่าจะให้พวกกูออกไปนะ
ใช่ฮะ เฮ้ย โอ้โห เฮดช็อต เฮ้ย ใครไว้ได้เว้ย
นะครับ ซึ่งเราอัดเกมด่านนี้ก็นานแล้วนะครับแต่ก็เดี๋ยวสักพักนะฮะ เราให้ทีมเรา
ใช่ฮะ
เคลียร์กันนะ
คงไม่เคลียร์หรอกคุณลองกดแท็บดูดิ
ครับ
นี่คุณกายยังฆ่าได้สามอยู่
นะครับ
ครับยิงแค่สองตัวเหรอครับ
ก็เล่นเป็นนานๆมันเมื่อยหลังมันเมื่อยไหล่อะครับ
แน่นอน
บอกแล้วผมไม่ใช่คอเกมแนวนี้
เอ๊ แต่คอเกมแนว Get Em
นะ
โอ้ร่วง
ผมมันเป็นว่าเกมประเภทแนวชอบแนวต่อสู้ไม่ใช่ชอบยิงปืนนะ
ใช่ฮะ แนวต่อสู้อย่าง Get Em นี่ จะเมพมากนะฮะสำหรับกาย
ไม่ต้องมาท้าด้วยนะครับไม่เล่นนะ โอเค
<laughs>
ไม่เล่น ไม่ได้อ่อนด้วยนะก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับโอเค
กว่าจะได้กลับมาเล่นนี่เพิ่งกี่วันเองนะ
นะโอเคครับไม่ต้องมาท้าผมนะถ้าจะท้าไปท้านู่นเจ๊นะฮะเจ๊แฟนผมนะโอเคโอเคนะ อย่างเทพเลยนะครับโอเค
<laughs> คนรถสุดเทพ
นะเป็นผู้หญิงครับเปล่าโอเค
โอ้ เฮดช็อต เออ
โอเค
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบครับเนี่ย
ไม่มีทางจบหรอกครับ เชื่อผม
สงสัย
รอผมเก็บได้สกิลอ่ะ
โอเค
แล้วค่อยจบคลิปนะ
เรารอคุณกายเก็บได้สักคิวเราก็จะจบก่อนละกันนะครับ
โอ้โห
รับ ดีดี
ได้ดังใจสัตว์โดนคิวเลยกู
อ้าว ให้มึงคิวเขาไม่ใช่ให้เขาคิวเรา
อะไร
เอ้ยไม่นั่นมันไม่ตายนี่หว่า โอ้ล่วงเลย ว่าไงฮะอีก skill หนึ่งไหวไหม
ไม่ไหวหรอก
เอ้ยนั่นมันก็ได้แล้วนี่
<laughs>
ไอ้ยะ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อีก skill ดิ
ไม่ได้ครับไม่ได้
เนี่ย ปิดชอยเอ้ยปิดซอย ฉลองเร็ว
ฮะ ดักต้องดักครับ <laughs> บอกแล้วผมเล่นถ้าเล่นดักอะได้
โอ้ คุณกายกลายเป็นจอมดักแล้ว
เล่นเกมไหนผมดักหมดอะ
มันดักมาแต่ไหนแต่ไรแล้วฮะ
<laughs>
โอ้แม่งดักอยู่นี่เองนะฮะ ตีช้างน้อยนะฮะ
คนตีนเหรอครับ เฮ้ย โอ้มึง กูนั่นไงครับโอเคครับ
คุณบอกเก่งคุณกายฮะอ้าว โอเคงั้นเดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนละกันเนาะ
ครับโอเคนะครับบ๊ายบาย
โอเคสำหรับนี้ก็สวัสดีนะฮะใครอยากเล่นก็ดูใต้ description เลยนะฮะ
ปักหนึ่งนะปักหนึ่งปักหนึ่ง
โอเคดูดูดูที่ part หนึ่งนะฮะนี่ part สองนะฮะสำหรับนี้ก็สวัสดีฮะบ๊ายบายครับ